เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับมาตอนนี้พอเวอร์เข้าสู่ part ที่สี่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ครั้งที่แล้วนี่ฟักไข่ทิ้งไว้นะเรามาดูกันว่าจะได้อะไรเปิดกาชาเลยวันนี้เปี้ยงเข้ามาเฮ้ย เมลปากก้า ถามจริง ถามจริงเมลปากก้าเนี่ยนะ แล้วก็เราอัพฐานด้วยนี่เออ quest ฐานเราทำเรียบร้อยแล้วนะขออัพเลยแล้วกันเรียงเขาให้ นะฮะเอ่อบิวเล่แพนขาดสองนะครับแล้ว hot spring ไม่ยากเลยนะ อัพฐานนี่ง่ายมากคุณผู้ชมไม่ยากเลยจริงๆ แล้วก็อ่าเราจะใช้แรงงานทาสแบบไหนดีนะ อันนี้กันนะช่วยขุดได้แล้วก็ทำอย่างอื่นได้ด้วยเอ๊เห็นไหม <laughs> มีมืออ่ะฮะโอเค เดี๋ยววันนี้เราจะไปลุยดันกันนะฮะ อาหารก็พอมีว่ะผมว่าน่าจะได้อยู่ โอเค เพราะฉะนั้นไม่เอาไปนะ ไป warp เราจะลุยดันกันคุณผู้ชมวันนี้ นี่เลยตามภารกิจที่เขาให้เรามาดูดิว่า dungeon กลับมาบอกโอ้โห dungeon ไม่มา <laughs> dungeon หายไปแล้วโอ้ ไม่นะ เดี๋ยวดันมาอยู่ตรงไหนเนี่ย โอเคต้องขึ้นมาปะนี่ไง มา วันนี้เราเอาตัวหลักเป็นทอมแบทเข้ามานะครับ อุ้ยคล้ายๆ พี เอส โอ เหมือนกันนะเออเอาวะ สิบนาทีเหรอ จอยบอสเลย อ้าวต้องจอยสี่คนเหรอ อ๋อจอยสี่คนได้แต่ว่า เออ เรามาคนเดียวไงไม่มีคนอื่นละในเซิร์ฟเรา <laughs> จะไปจอยข้ามเซิร์ฟก็คงไม่ไม่ได้แล้วมั้ง อ่ะฮะ ข้างในนี้เหมือนเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะเออ มาครับใครอ่ะเฮ้ย <laughs> หัวสองสีด้วย battle เหรอเฮ้ยถามจริง <laughs> มี pokemon battle ด้วยเหรอ มาไอตัวนี้นี่หว่าเฮ้ยไลจูร่าง ไลจูกินอ่าอาร์มาเกดดอนเข้าไป <laughs> โซอี้ อะไรเฮ้ย ไป ปิดตาปิดตาทำไม เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวลืมควักธนูโทษโทษโทษ ยิงเจ้าของเลยเนี่ยยิงเจ้าของ <laughs> ยิงเจ้าของเลย เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยมันตีต่อเนื่องมันตีต่อเนื่องอุ้ยอุ้ย มันตีต่อเนื่องมันตีต่อเนื่องเหรอนี่ซัดเจ้าของเลยซัด pokemon ไม่ซัดซัดเจ้าของก่อน <laughs> ซัดเจ้าของก่อนเลยอันดับแรกเออ ซัดเจ้าของก่อนเลยนะอืมซัดเข้าไป ซัดเข้าไปกางเกงในตัวนั้นอืมนี่เอาเอาเอากระตุกเฉยอะไรวะเนี่ย ถอยมาหุยหุยหุย ไอหมอนี่มันเล่น trick มันมี trick เยอะมันมี trick เยอะตัวมันใหญ่มาก เฮ้ยหลบได้หลบได้ดิ หลบได้อีกทีหนึ่งอ่า ไม่เท่าไหร่นี่วะอุ้ย <laughs> มา เออ เอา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 ทำอะไรอะ ปล่อยบอลช้าๆออกมาเอาวะนี่แหละเล่นเจ้าของคุณผู้ชมเล่นเจ้าของนี่แหละนะอุ้ยกด F ได้กด F เพื่ออะไร กด F แล้วได้ไงอะ อ๋อเซนเซอร์ยังไง ปิ้วอ่าไม่โดนเป็นไง ไม่โดนไม่โดนโว้ย ยังไง เออหลบได้หลบได้อะดิ หลบได้เอ้าโดนเฉยโถเอ้ยเออช็อตเออช็อตช่วยด้วย เพี้ยเข้าให้ อุ้ยติดพิษ เพี้ยเข้าให้เอ้ย ทุมแบทผมจะตายวะคุณผู้ชม หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เออ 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 ปิดตาอุ้ยทมแบทกลับมาเออวันนี้พระเอกเราอุ้ย <laughs> เกือบกำลัง summon อยู่โถเอ้ย อย่าบังดิเออ มา อืมถอยออกมาถอยออกมา เออสวยสามร้อย damage จัดไหมแรงจัดจัดแรงจัดจัดนั่นแหละปืนกลใบไม้นะ skill ที่เราใส่ให้อุตส่าห์ไปขโมยผลไม้ปีศาจมานะเออพัดแล้วก็พุ่งชนเข้าไปอีกทีนึง เออเอาเอาเอา ไม่โดนไม่โดนท่านี้ <laughs> อุ้ย ยังไงโอ้โห อย่าเข้ามาดิมองไม่เห็นเข้ามาใกล้แล้วมันมองไม่เห็นมันยิงไม่โดนอุ้ย เอาวะเข้าไป อืมมันปล่อยไฟฟ้าได้มันคือปิกาจู ร่างร่างอ้วน ร่างอ้วนแล้วมันถือมันถืออ่ามันถือแกตเตอร์ลิงได้ <laughs> มันเป็นปิกาจูที่ถือแกตเตอร์ลิงได้เอาเออเข้าไปผมมี pokemon ที่ถือปืนได้แล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ craft เท่านั้นเอง <laughs> ไปผู้ชม เราถือเรามี pokemon ที่ใช้ตู่ตีได้ปะเอ้า มันอืมันเปลี่ยนทางมันเปลี่ยนทาง อุ๊ยอุ๊ย โอ้ยอยากกระโดดดิมันยิงไม่โดน อยากกระโดดมันยิงไม่โดนอืม เออ เออ เอออะไรพุ่งชนเข้าไปนะเกี่ยวเข้าไปมาตัวใหม่ออกมา อืมมัวรออะไรอะชนดิกำลังไฟอยู่เนี่ย เออ อืมหลบได้ หลบได้โว้ย มาเอ้ยหลบเอาดิ อืม pokemon เทรนเนอร์คนไหนคนไหนอะ คนไหนก็ต้องยอมแพ้ให้เราปะวะ คนไหนก็ต้องยอมแพ้ให้เราปะวะเออ เออหันไปสนใจตัวอื่นหน่อยนะตีตีแต่เราตีแต่เราไม่ไหวเลยอืม ยังไงอือหือ ยังไง ยังไงเราเรียบร้อยฮะโอ้โห ห้อยไปดิ จับได้เปล่าวะช็อตเมื่อกี้ ไม่รู้ฮะ แต่ว่าขอซัดให้ตายไปเลย <laughs> เออ เคลียร์ เรียบร้อยฮะคุณผู้ชม เอาว่ะ เฮ้ย unlock fast travel ได้ ถามจริง unlock ข้างบนเนี่ยนะ What ล็อกข้างบนทำไม แล้วเราจะลง <laughs> เราต้องมี อ่า เขาเรียกว่าอันนี้ อะไรนะ อ่า ล่ม มีล่ม เฮ้ย ผู้ชมไข่แดงๆ ไข่แดงอันนั้น เอาว่ะ เอ่อ แต่เราลงไม่ได้ไง ประเด็นอะเราไม่ได้เอาล่มมา ไปฮะ ไปข้างล่าง <laughs> อ่า โอ้โห เฮ้ย เอาเฮ้ย กลับมาแล้ว คุณผู้ชม โอ้ย พอดีเลย พอดีจัดเลยวันนี้ เปิดคลิปมา ไม่เท่าไหร่ก็แบบว่า complete เลยนะครับ มีเวลานี่ไง สองร้อยกว่าชั่วโมง เฮ้ย สองร้อยกว่านาทีนะครับ dungeon มาลุย dungeon กัน นี่ฮะ ไป ฉันเลือกนายแล้ว ลุย อืม ลูกดอกวันนี้เราบอกว่าเตรียมมาเยอะ บอกเลย อุ้ย เออ เสร็จสิ้นไปหนึ่ง เสร็จสิ้นไปหนึ่ง หลบ หลบได้ ยืนตบแต่ยังหลบได้ นี่ เป็นไง เออ หุย รู้จักค่าน้อยไปซะแล้ว เข้าใจปะ รู้จักน้อยไปซะแล้ว เพี้ยเข้าไปตาย <laughs> เออ ลูกบอลเนี่ย มีประโยชน์ว่ะตัวนี้ นะ อย่างน้อยก็ติดตาม นี่ไง เจอแล้วแร่ ขอเลย ขอสวบเลย นะ ultrasonic sensor ว่ะ เอ้ย มี skill เขามี skill ultrasonic sensor ได้ ลองสแกนดูดิ ปิ้ง เข้าไป อ่า ไม่เจออะไร โอเค <laughs> ขอบคุณมาก นะ เดี๋ยวได้ เอ้ย เอ้า ได้ซันเฟอร์มาคุณผู้ชม ไม่ใช่แร่ที่เราตามหานี่ แต่ว่าอาจจะได้ใช้ โอเค ไม่เป็นไร เพราะฉะนั้นเก็บไปก่อนแล้วกัน นะ โอ้โห แล้วของไม่ได้อัพด้วย damage ใหญ่เลยจะพังแล้ว <laughs> ไม่เป็นไรฮะ ขุดไป ขุดไป ขุดไปเรื่อยๆ ได้เอาแร่ ทำไมแร่ไม่ออกอะ จะบอกว่ามันพังแร่เลยไม่ออก เอาขวานสับดิ <laughs> เอาขวานสับได้วะผู้ชม โอ้ย เดี๋ยวผมต้องไปเตรียมตัวก่อนวะ นะ ต้องไป repair อ่า วัตถุอุปกรณ์ผมก่อนนะฮะ มา โอเค ผมกลับไปซ่อมของมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็กลับไปลุยกันต่อ ต้องมาเริ่มตีโจรใหม่ปะเนี่ย อ่า ดีโจรยังไม่เกิด โอเค ได้เวลาขุด ได้เวลาขุดแล้ว โอ้เย่นี่ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีโจรอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่เป็นไร <laughs> แอบขุดไปก่อนนะครับ ซันเฟอร์อาจจะต้องใช้ เพราะฉะนั้นเอาไปด้วย ส่วนก้อนไฟฟ้านี่มันหาง่ายนะครับ ก็เอาไว้ก่อนละกัน ไม่เป็นไรหรอก เป็นอ่าพอเป็นพอ fragment นะครับ ได้อยู่ ไอหมอนั่นมันยืนเนียนอยู่ เราอะเราอะเนียนอยู่ <laughs> ไม่ใช่มัน เราอะเนียนอยู่ตอนนี้ โอเค เรียบร้อย ก้อนต่อไปเลยนะเฮ้ย ก้อนนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ ตัวนั้นช่างมาก่อน <laughs> เออ เราต้องใช้ของมันต้องใช้นะ ของมันจำเป็นนุ้ยมีแก๊งโจรอยู่ในนี้วะ เออ เดี๋ยวเราจัดเลยนะคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นออกมา ช่วยกันขุดหน่อย เออ ช่วยกันขุด ช่วยกันขุด เข้าใจปะ <laughs> นี่ นี่ เออ ช่วยกันขุดสวย นั่นแหละ เฮ้ย มันรู้ตัว มันรู้ตัว มัน มัน มันรู้ตัวมันไปไหน ไปไหน อ๋อ มันตี มันมา มันมา มันจะเอา มันจะเอา <laughs> มันจะวัดว่ะคุณผู้ชม เออ มันจะวัดเหรอ จะวัดเหรอ ฮะ เวลแค่เวลแปดเท่านั้นเอง แหม เอาไปไหนแล้วอ่ะ เอาเข้าไปในหินเฉยเลย What the อ่ะช่างมาแล้ว <laughs> ช่างมาแล้วกัน ขออ่าขุดแร่ต่อไปนะฮะ เอาที่มันต้องใช้ก่อน เกมนี้ยังมีบั๊กอยู่นะคุณผู้ชม แต่บั๊กเข้าไปในหิน นี่มันยังไงอยู่นะ <laughs> อุ้ยน้ำหนักเกินแล้ว เฮ้ย ต้องออกแล้วเหรอ โอเคกลับมา สวย ต้องออกแล้วเหรอ นะไม่เป็นไร ของมันต้องใช้อะเนาะ <laughs> เข้าใจได้ เข้าใจได้ มานี่เลยเองอะก่อนกลับแล้ว ก่อนกลับขอสักหน่อยแล้วกัน ขอสักหน่อย ธาตุพิษใช่ไหม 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 ธาตุพิษหรือเปล่า โอเค เก็บมาฮะ เออ เวนอมแกรน เราจะได้ใช้ธนูพิษได้ แต่เอาจริงไม่ต้องใช้ก็ได้ <laughs> ธนูพิษ โอเค ตอนนี้วิ่งไม่ได้ฮะ แต่ต้องเอาของกลับบ้าน มาคุณผู้ชมก็ตอนนี้อัปเกรดตัวเองมานิดหน่อยนะ เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ได้เอา pickaxe อ่า เป็น pickaxe เหล็กมาเรียบร้อย <laughs> บอกเลยว่าขุดกันช่ำๆนะฮะ จังหวะนี้ อ่า ไอ้พวกที่มันไก่กาอะไรเล่อยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวเถอะ นั่นไง อุ้ยเจอแล้ว มา เดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนเลยแล้วกัน นะ มานี่ล่วงเข้าไป ล่วงเข้าไป จังหวะนี้แหละครับ เรียบร้อยไป นะ ไม่รู้ตัวใช่ไหม <laughs> วิ่งติดหิน โอ้โห โอ้โห ขุดอย่างรุนแรงว่ะ โอ้โห แป๊บเดียวพังแล้ว สุดจัดเลยครับพี่ โอ้โห คิดทีนี้เกือบร้อยอ่ะ พังเร็วมากฮะ จังหวะนี้ ได้ออกแบบเยอะๆเลย เบิ่มๆ ไป เออ เรียบร้อย ไปต่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะอาจจะหลงทางได้นะคุณผู้ชม เราต้องค่อยๆไปแล้วกัน <laughs> อ่า ทางนี้ เออ ข้างในนี้มีอะไรนะ เป็นโอ๊ยน้ำเป็นน้ำเหรอ อืมจะทำอะไรจะทำอะไรเองฮะจะทำอะไรข้า <laughs> ไปละเรียบร้อยเอา ไปไหนอะ จะไปไหนอยู่นี่ <laughs> หมอน เอ ไอ แม่งวิ่งมั่วเกิน อ่าต้องลงน้ำสินะ นี่คืออะไรอะ เราเก็บได้ไหมไม่ได้ใช่ไหม โอเคน่าจะเป็นทางผ่านเฉยๆฮะ มี pokemon อะไรแปลกๆก็เปล่านะ น่าจะไม่มีมั้ง อ่ะ ลงน้ำอีกแล้วเหรอ เราออกซ้ายดีกว่านะครับขี้เกียจลงน้ำว่ะผมอะ พอมาทางนี้แล้ว มันหน้าตาเหมือนแบบเมื่อกี้เลยว่ะ มันใช่ทางวนวะเนี่ยเอ้ย อะไรอะคิวแรม ตัวอะไรไม่รู้ฮะแต่ว่าขอจัดเลยแล้วกันนี่ฮะ นี่ฮะไปไม่ยอมก็ตายนะ <laughs> ไม่ยอมมาตายแน่ ไป จัดมันสวยได้ละตัวนี้ นี่เอามานานแหละสวยงามนะ ไป เก็บของมา แล้วก็ พบกับพับกบนะ นี่เลย ขอขุดหน่อย นะขุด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  ชมค่อยของจะเต็มแล้วว่ะเต็มเร็วอ่ะเสียดายมาก กลับมาก่อนโอเคของจะเต็ม ไม่เป็นไรฮะอันนี้ไปไหนเนี่ยเอาทางตันนี่หว่า อ่ะ เดี๋ยวเราจะสู้กับตัวนี้แล้วกันเก็บของเพิ่มมาหน่อย เอาพิษไม้เยอะฮะ พิษเอา เป็นศพนี่หว่า <laughs> เห็นศพมันดิ้นนึกว่านี้โถ่เอ้ย อ่าเราต้อง อัพ damage แล้วก็ได้แค่นี้เองจบแล้ว นะเดี๋ยวต้องอัพอ่าน้ำหนักเพิ่มว่ะสามร้อยนี่อาจจะน้อยเกินไป มาดูกันนะ เรามาที่ไหนเนี่ย เฮ้ย ลงไปข้างล่างได้อะ ไปปะ ก็ต้องไปอยู่แล้ว จังหวะนี้ อ่ะฮะ ลงมาทางนี้ตรงนี้ไม่มีอะไรเฮ้ยอ๋อว่ายน้ำ เย้ สมบัติกล่องสีเหลืองเนี่ยนะเอามาวางอย่างนี้เป็นกล่องสีแดงจะไม่ว่าสักคำเดินมา save ฮะอยู่ๆมีการ save เกิดขึ้นแต่ว่าไม่เจออะไรมีแค่นี้นะ โอเค <laughs> ขอบคุณมาก มีใครหิวไหมดูหน่อยเช็ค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 อ๋อมีเราเนี่ยแหละที่หิวนะ <laughs> หิวอยู่คนเดียว เอ้ย pokemon พวกนี้ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่มีแต่เราเนี่ยที่หิว โอเค ไปฮะ โอเค เฮ้ยพละกำลังหมด ต้อง recharge แป๊บหนึ่งนะฮะ โดดขึ้นไป สวยครับ ไม่มีทางออกอื่นนะต้องปีนอย่างเดียวเฮ้ย อะไรอะมีโจรเข้ามาเหรอ อย่า มันแย่งเหยื่อเราว่ะคุณผู้ชม แย่งเหยื่อเราไป ยอมไม่ได้ซัดมัน ซัดมันอืม ไอพวกนี้ แย่งใครมาแย่ง มาแย่งเราเหรอฮะ แย่งเราเหรอ แย่งเราฟาร์มหมอนี่เนี่ยตายซะให้หมด <laughs> เฮ้ย เราก็ป่าเถื่อนเหมือนกันนะเนี่ย เอาว่ะ ไอตัวนี้ตีตีแล้ว drop อะไรเอ่ยขอดูหน่อยว่าตีแล้ว drop อะไร อุ้ย ยิงกระสุนอะไรไม่รู้แต่เป็นธาตุมืด พิษได้เปล่าเออ drop อะไรเอ่ย โอเค drop พิษสวยฮะ อ่ะถัดตันนี่ว่าโถ งั้นเราต้องออกซ้ายเหรอออกขวาเหรอวิ่งไม่ได้เฮ้ยจู่วิ่งไม่ได้ โอ้โหกินขนมปังแล้วกันน่าจะโอ้โห <laughs> กินขนมปังไม่ช่วยอีก นะฮะเอาอะไร drop อะไรทิ้งเทีย วิญญาณเหรอไม่เอาอ่ะผมว่า นี่แล้วกันที่อันหนึ่งอ่ะโอเค <laughs> drop ทิ้งสักอันหนึ่งแล้วกัน ไป ทางนี้ทางนี้ทางไปต่อหรือว่าทางกลับเอ่ย โอ้ไปต่อฮะ โอ้โหไปเราทางนั้นเราก็ไปอีกอีกหน่อยแล้วกันนะ ไม่รู้มีบอสอยู่ในนี้หรือเปล่า เราอยากให้มอนพวกนี้มันช่วยเราแบกของได้จัง ฮะ แบกของได้เปล่า อ่า ไม่ได้ ลองดูดิ เฮ้ยเวฟอ๋อเวฟเป็นคือเราทำโถนึกว่าให้มอนเวฟได้ ไม่ใช่นะฮะเป็น ให้เราเวฟเองซะอย่างนั้นนะเฮ้ย มอน เดี๋ยวก่อนนะยังไม่ตีแล้วกันเพราะว่าของเต็มฮะ ไม่อยากเอาอะไรเข้าตัวเพิ่ม เฮ้ย กล่องเหลืองๆสวยอ้าวเดี๋ยว <laughs> ทอมแบทเราไปตีแล้ว อ่าเปิดเข้ามาโอเคยังไม่เต็มยังได้อยู่ โอเค ดูเหมือนจะไม่มีบอสมั้งในนี้ในเหมืองเออในดันเจียน เอาขอซัดเลยแล้วกันอืม ขอซัดเลยแล้วกัน ซัดหน้าอืมซัดเขาให้ นี่ งั้นกลับออกไปดีกว่า เหมือนจะมีแค่นี้ฮะใน ถ้ำในดันเจียนนะฮะ โอเค โอ้โหแล้วตัวอะไรมาตายมุดเข้ามาได้ยังไงก่อน เออ อาจจะตายแล้วโดนฝัง ไว้นานๆเออหรือเปล่า โอ้โหจะทางจะกลับมันยากเย็นเหลือเกิน มานี่ ไป ยังไงซัดเข้าไป ซัดกระเด็นไปเลยโอ๊ยเอ้าไม่กระเด็นเหมือนคนอื่นละเฮ้ย เออคนอื่นเขายังกระเด็นกันเลย เรานี่ไม่กระเด็นยังไงอะเนี่ยฮะยังไงยังไงล่ะเนี่ยอุ้ยหลบได้ครับโอ้โหเป็นไง ฮะฝีมือ โอเค ไปได้เวลากลับแล้ว พี่ชาย ของเต็มแล้วครับของเต็ม เรามีอะไรที่ต้องคราฟอีกเยอะแยะไปหมด เฮ้ยว่าแต่ฝั่งนี้เรายังไม่ได้ไปเลยนี่หว่า ลองไปดูไหมเออเอาไหนๆก็มาแล้วครับเอาให้มันทั่วๆแล้วกัน มาดูกันว่าฝั่งนี้มีอะไรอุตส่าห์ว่ายน้ำข้ามมานะครับแล้วก็ ว่ายน้ำข้ามมาก็เจอกับน้ำเหมือนเดิม <laughs> เอ้ยข้างหน้าเอาวะ อ๋อทางเดิมปะเนี่ย มันเชื่อมกันปะ หรือไง มันพวกนี้ผมไม่ตีแล้วกันฮะปล่อยไป เฮ้ยอะไรอ่ะไป ไปดูฮะไหนๆก็มาแล้วไปให้สุดแล้วกัน สถานปัตยกรรมโบราณ ข้างล่างลงได้ปะข้างล่างก็ลงได้เหรอเฮ้ย เอาวะคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยอย่าล่วงนะ <laughs> อย่าล่วงอย่าล่วงอย่าล่วงไปเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันดีกว่า เอา อะไรนั่นน่ะ เฮ้ยช้างตัวใหญ่ เฮ้ย โอ้โห ทีเฟนจับได้ปะเนี่ย จับได้ปะเนี่ย โซน่าปิ้งเซนเซอร์ โอเค เราซัดเลยแล้วกันขอจับนะ ขอจับนะตัวใหญ่เนี่ยอยากได้อือหือ จับการจับบอสสักตัวอาจจะเป็นเป้าหมายของเรานะครับ เออ เออมานี่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เปล่า ไอ้น้องไอ้น้องนี่ตัวอย่างเห็นไหมถ้าไม่ยอมโดนจับอ่ะเป็นอย่างนี้เข้าใจปะ <laughs> มา เอาอีกทีเออ จะยอมไหมจะยอมดีๆไหมนี่ ไม่ยอมเหรอไม่ยอมยอมไหมยอมไหมเยี่ยมสวยจับบอสได้เอาว่ะผู้ชม เฮ้ย ขอดูเลย ขอดูเลยตัวใหญ่ <laughs> อุ้ยชูวิ่งโชเวอร์คืออะไรอ่ะกด F กด F กด F กดแล้วกดแล้วไง กดแล้วกดค้างเอ้ย อ๋อฮิวว้าว สวยฟื้นสองร้อย เลยโอ้โหแล้วก็ฟื้นให้เราตัวเดียวด้วยดิ มากลับเข้ามาได้บอสมาหนึ่งตัวแล้วครับคุณผู้ชมเอาว่ะ ก็คุ้มอยู่นะดีที่แวะมาว่ะคุณผู้ชม อ่าเราจะได้รู้ไงว่าใน dungeon มีอะไร เฮ้ยอันนี้อะไรอะ Open เฮ้ยได้ ruby มาแล้วก็ได้ food skill ด้วย Attack Pendant คืออะไรอะสร้อยเหรอสร้อยเพิ่มพลังโจมตีเหรอเฮ้ยเอาว่ะ ถ้าไม่ใส่ ตอนไม่ใส่เป็นไงตอนไม่ใส่ตีร้อยสี่สี่พอใส่ปุ๊บโอ้โหร้อยห้าสิบว่ะคุณผู้ชม แล้วก็อัพให้เพิ่มน้ำหนักมาสักหน่อยเป็นสามร้อยห้าสิบเอาว่ะได้เพิ่มแล้วอันนี้เออ leave dungeon ได้เหรอตรงนี้นี่เอง leave dungeon โอ้มันเข้าแล้วออกได้ โอเคสวยเลยนะเอาไว้เราจะได้แบบมาฟาร์มหรืออะไรพวกนี้ <laughs> มีบอสหลายตัวเลยที่ผมอยากได้แต่ตัวนี้มันอาจแตกไปแล้วดิไม่รู้มันจะเกิดใหม่หรือเปล่าอ่ะกลับบ้านก่อนแล้วกัน เฮ้ยฮะเจ้าจ๋อ จ๋อทำไมเอ่ย ใครเมื่อกี้ใครแตกไม่ยอมทำงานหรือเปล่านี่ฮะบอส <laughs> บอสจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอย่างนี้ด้วยวะคุณผู้ชม แล้วไอ้เนี่ยไอ้หมอนี่ทำอะไรไม่ได้เลยวะโถ่เอ้ย เราเก็บบอสไว้แล้วกันเรามาดูไข่ก่อน ว่าจะได้ตัวอะไรเอ่ย มาครับ โอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ เมลบักก้าอีกแล้วเหรอ เองอีกแล้วเหรอโถ่เอ้ยเฮ้ยผมได้อะไรมาด้วยเนี่ย เอ่อ ฮาร์ดเหรอบีฟอร์มพอ เห็นอ๋อเอาขายเหรอ อันนี้อันเนี้ย เป็นอ่า gemstone เอาเอาขายเหมือนกันนะไปขายที่ไหนเนี่ย skill fruit เอ้ย ได้ผลไม้ปีศาจมาวะคุณผู้ชมเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> โอเคแล้วก็ได้ฟงได้ฟิลอะไรมาด้วย ก็ถือว่าใช้ได้นะสวยเลยเฮ้ยจู่ๆก็ raid เฉยเลยว่ะ มาแล้วเหรอ อุ้ยเอาว่ะตัวอะไรอะ อุ้ย ตายเร็วมาก <laughs> มอนเราโหดกันเกิน โอ้ยังไม่ทันจับเลยอะ ตายแล้วเหรอตัวหนึ่งอะโอ้โห แล้วอีกตัวหนึ่งอะมันต้องมี ต้องนี่มีอีกป่ะ ต้องมีอีกไม่ใช่เหรอ มีสองตัวเหรอไม่ใช่หรอ แล้วต้องมีเยอะกว่านี้ เฮ้ยคุณผู้ชมเอาว่ะผมเจอบอสเขา respawn ใหม่ว่ะคุณผู้ชมอย่างตึงอ่ะ <laughs> คราวนี้แหละจะไม่พลาดเป็นครั้งที่สองนะครับแต่ว่าก่อนอื่นขอขุดแร่ก่อนแล้วกัน <laughs> มาได้เวลาซัดแล้ว บอกเลยว่าคอลเลกชันบอสอ่ะจะต้องเป็นของเราไป ซัดเลยอืม อืม จะมาเป็นสัตว์เลี้ยงของข้าซะวู้ โอ้ย อืม ก็แรงอยู่เด้อ ไปไม่ต้องใช้ละ เดี๋ยวเราซัดที่เหลือเราสานต่อเองได้ปะล่ะยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้เถอะโอ้โห ไอหมอนี่ไม่เจียมไม่เจียม ไม่เจียมตายนะติดพิษนะไม่ ตายนะเว้ยเฮ้ยเอ็งติดพิษนะเว้ย อืมโยนรัวๆ <laughs> โยนรัวๆเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตายเอาวะเอาวะมาแล้วมาแล้วเออได้แล้ววะคอลเลคชันบอส โอ้โหเกือบตายนะติดพิษอยู่ก็ยังเปรี้ยวนะแม่คนเรา <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปกันต่อไปที่ไหนดีเนี่ยเออไปนู่นแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวเออมีไข่ด้วยไม่เป็นไรครับของเต็มเดี๋ยวเราไปที่อ่า teleport นะครับแล้วก็เอาของไปเก็บนิดนึงแล้วก็ผจญภัยต่อนะเดี๋ยวเจออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเจออะไร <laughs> เออโอ้โห ไปเฮ้ยข้างบนนั้นมันเขียวๆบนป้อมบนป้อมนั้นมีเขียวๆอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปเก็บกันไป มันมีทางขึ้นอื่นหรือเปล่าวะ เดี๋ยวลองดูฮะอาจจะมีทางขึ้นอื่นก็ได้เพราะดูข้างบนมันจะขึ้นไม่น่าจะได้นะเออเอาวะ โอเค <laughs> ไม่มีทางเลือกแล้วปีนขึ้นไปโอเค ลวดโทษโทษโทษล่วงล่วงล่วงอ่าตรงนี้ ตรงนี้ต้องค่อยๆปีนนะครับคุณผู้ชม มาแล้วมาแล้วเขียวๆเมื่อกี้ที่เราเห็นอุ้ยเหนื่อยอุ้ย <laughs> ดีนะไม่ล่วงลงไปโอ้โห ไป อ่ะฮะ นี่ฮะเก็บมาได้ละได้เพิ่มแล้วฮะ ตอนนี้เราขาด pokemon อีกตัวเดียวว่ะจะครบสามสิบแล้วครับแล้วก็หมดแล้ว tutorial นะฮะ อ่าลงไปดิ เฮ้ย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 โอ้โหเจ็บ เจ็บเลย เดี๋ยวเอาไอ้ตัวนี้แหละริมหาดนี่แหละนี่ตัวนี้เลย มา อ่า เซเลลี่เซเลเล่อะไรเนี่ย ชื่อเป็นเอ่อเฮ้ย ลิงเหรอลิงว่ายน้ำไปไหนอะ <laughs> มานี่ มานี่ใกล้ๆเข้ามา เข้ามาใกล้ๆ เอา เออเอา อุ้ยตาย <laughs> ขอโทษเฮ้ยพอฟุดเอ้ยพอฟุตพอดีเลยคุณผู้ชมขาดอันเดียวพอดีเลยเอาว่ะ มานี่แล้วกันเวลสองมานี่ เวลสองมาเวลสองมานี่เข้ามาใกล้ๆหน่อย เข้ามาใกล้ๆหน่อย เออไป อุ้ยตายเลยเวลน้อยเกิน พี่แกเวลน้อยเกินไปว่ะ <laughs> จะจับแต่ก็จับไม่ได้ โอเค ถ้างั้นเราหาตัวที่มันอยู่ใกล้ๆดีกว่านะ ไม่งั้นโดนทีเดียวแล้วก็ไส้แตกขึ้นมาเอ้ยนี่ไงโดนบกเออ ไป พี่น้อง ไปจับมันมา จงมาเป็นเครื่องสังเวยให้กับพอเด็กของฉันซะเถอะนี่จิ้มเข้าไป ลุยเออมันเปรี้ยวว่ะมันเลเวลสามแต่มันเปรี้ยวกับเราที่เลเวลสิบสี่เฮ้ พีเข้าไปโอ้ตายเลย <laughs> เกินไปแรงไปหน่อยโทษทีอะ จับเลยนะ <laughs> ตีแรงเกินสวยฮะครบสามสิบแล้วโว้ tutorial หายไปแล้วคุณผู้ชมเอาวะ แล้วไอ้พวกนี้ไม่ได้ อันนี้เลยเหรอ นี่พอ fragment เฮ้ยได้พอฝันรัวๆเหมือนกันนะเนี่ยเออเอาวะ จัดเลยท่าน้ำแข็งอะอยากได้เหมือนกัน ไป เก็บมัน เออ เออ อย่าไปยอมดิ ใส่มันนั่นเลยครับ อือหือ ตาย อืม ชักช้านี่ <laughs> เก็บเอง ชักช้าเก็บเองเลยได้พอฝัดมา เออ เผื่อต้องใช้ ตี pokemon ธาตุน้ำแล้วได้พอฝัดว่ะคุณผู้ชม โอเค แตก อย่างรวดเร็วฮะ โอเค เข้าใจแล้ว พอฝัดหาจาก pokemon ธาตุน้ำนั่นเอง ตอนนี้มืดแล้วคุณผู้ชม ก็ เดี๋ยวเราจะไปคราฟ อ่า อะไรนะ น้ำพุ น้ำพุร้อนนะครับ แล้วก็ปิดคลิปนี้ไป ก็จะจบเสร็จสิ้นสมหมายภารกิจของวันวันนี้นะครับ แล้ว part หน้าเนี่ยเราจะข้ามไปฝั่งโน้นกันดูว่ามันมีอะไรนะคุณผู้ชม เอาเลยครับคุณผู้ชมมาตอนนี้เราจะวาง เอ่อ บ่อน้ำไว้ไหนดีอะเนี่ย เออ กลางนี่เลยดีไหม จะได้สดชื่นเนี่ย <laughs> ให้ pokemon เล่นน้ำกัน โอ้โห รับแสงจันทร์ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลยคุณผู้ชมจังหวะนี้ แล้วพวกเขาหลับกันหมดแล้วดิ <laughs> เฮ้ยเองอะ เองอะมาช่วยดิ ทำไมไม่มาช่วยอะ ฮะ โอ้โห นานแล้วเนี่ยนาทีกว่า โถ่เอ้ย อ่านี่ไง มาช่วยละ เออ หยุดหยุดเบรกแล้วไง มาช่วยกัน พี่แกไม่หลับไม่นอนของจริง เยี่ยมคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้ววันนี้บ่อน้ำพุของเรา นะ โอ้โห แล้วมันยังไงลงไปแช่ได้ไหม ลงไปแช่ไม่ได้เหรอ เอาลงไปแช่ไม่ได้ หรือว่าไง หรือว่ามันให้ pokemon แช่ หรือไง <laughs> อ่า คุณผู้ชม ก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าก็แล้วกันนะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ เอาละครับ bye